วิชาที่เราเคยเรียนกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตั้งแต่คณิตศาสตร์ไปจนถึงศิลปะ มันไม่ได้อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเองนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ที่ถูกวางเอาไว้อย่างดีเลยล่ะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่า พิมพ์เขียวแห่งการเรียนรู้กัน หรือถ้าจะเรียกให้เป็นทางการหน่อย ก็คือกระบวนการพัฒนาหลักสูตรนั่นเอง แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ใครกันนะที่เป็นคนตัดสินใจว่าเราต้องเรียนอะไรบ้างที่โรงเรียน แล้วอะไรล่ะที่มันอยู่เบื้องหลังเนื้อหาในตำราเรียนทุกๆเล่มที่เราเคยอ่าน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามที่เบสิกที่สุดกันก่อนเลย ว่าไอ้คำว่าหลักสูตรเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ถ้าให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ หลักสูตรก็คือแผนที่นำทางของการศึกษานั่นแหละครับ มันเป็นเหมือนเอกสารที่คอยบอกเราว่า ตลอดเส้นทางการเรียนรู้เนี่ย เราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แล้วเราจะไปถึงจุดหมายที่วางไว้ได้ยังไง มีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากเลยนะครับ เขาบอกว่าหลักสูตรเนี่ยก็เหมือนกับพวงมาลัยรถยนต์ คือมันเป็นตัวที่คอยบังคับ คอยกำหนดทิศทางให้เราไปถึงจุดหมายที่ต้องการให้ได้ อือหือ เห็นภาพชัดแจ๋วเลยใช่ไหมครับ แล้วไอ้พิมพ์เขียวทางการศึกษาที่ว่าเนี่ย มันมีโครงสร้างเป็นยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ ว่ามันถูกค้ำเอาไว้ด้วยเสาหลักแข็งแรงๆสี่ต้นด้วยกัน เรามาเจาะลึกกันไปทีละต้นเลยดีกว่า นี่แหละครับ คือหัวใจของพิมพ์เขียวเลย เรามีทั้งจุดประสงค์ เนื้อหา ประสบการณ์การเรียนรู้ แล้วก็การประเมินผล จะเห็นเลยนะคะว่าทุกส่วนเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลย ถ้าเกิดว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเปลี่ยนไปนะ ส่วนที่เหลือก็ต้องปรับตามไปด้วยทันทีเลยครับ มาดูเสาต้นแรกกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือจุดประสงค์ ส่วนนี้เนี่ยจะมาตอบคำถามสำคัญที่ว่าทำไมเราถึงต้องสอนเรื่องนี้ มันคือการตั้งเป้าหมาย ตั้งทิศทางของการเดินทางเพื่อการศึกษาทั้งหมดเลยครับ เสาต้นที่สองก็ตามมาติดๆเลยครับ เนื้อหาสาระ อันนี้คือคำตอบของคำถามที่ว่า เราจะสอนอะไร มันคือองค์ความรู้ มันคือทักษะทั้งหมดที่เราอยากจะมอบให้กับผู้เรียน ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับพวกวัสดุก่อสร้างที่เราจะเอาไปใช้สร้างบ้านนั่นแหละ มาถึงเสาต้นที่ 3 กันบ้าง ประสบการณ์การเรียนรู้ ซึ่งจะมาตอบคำถามว่า เราจะสอนอย่างไร ส่วนนี้คือเรื่องของกิจกรรม วิธีการสอน การมีปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ทั้งหมดในกระบวนการเรียนรู้เลย หรือถ้าเปรียบเป็นเรื่องสร้างบ้านเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนการลงมือก่อสร้างจริง ๆ แล้วล่ะ และเสาต้นสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ ก็คือการประเมินผล ส่วนนี้จะตอบคำถามสุดท้ายว่า แล้วที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่า นี่คือการตรวจสอบการวัดผล เพื่อที่จะดูว่าเราไปถึงจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ตอนแรกได้สำเร็จไหม พอเราเข้าใจองค์ประกอบทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พิมพ์เขียวอันเนี้ยมันถูกเอาไปปรับใช้ในระดับต่างๆ ยังไงบ้าง ตั้งแต่ภาพที่ใหญ่ที่สุดระดับประเทศ ไปจนถึงในห้องเรียนเล็ก ๆ เลย ดูจากพีระมิดหัวกลับอันนี้แล้วน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือหลักสูตรเนี่ยมันจะเริ่มจากภาพที่ใหญ่ที่สุดก่อน คือระดับชาติ แล้วจากนั้นก็จะค่อยๆ ถูกย่อยลงมาเรื่อยๆ จนมาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในห้องเรียน ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ คือกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาจะวางกรอบใหญ่ ๆ มาให้ทางประเทศก่อนเลย อันนี้คือระดับชาติ จากนั้นแต่ละท้องถิ่นก็จะเอากรอบเนี้ยไปปรับให้มันเข้ากับบริบท วัฒนธรรม หรือความต้องการของตัวเอง พอมาถึงระดับโรงเรียนก็จะมีการปรับอีกรอบให้เป็นหลักสูตรของโรงเรียนโดยเฉพาะ และสุดท้ายเลยครับ คนสำคัญที่สุดก็คือคุณครูในห้องเรียนนี่แหละ ที่จะเป็นคนเอาทุกอย่างมาออกแบบเป็นแผนการสอนจริง ๆ ให้เราได้เรียนกัน แล้วพิมพ์เขียวทางการศึกษาพวกนี้มันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง เรามาดูเบื้องหลังกระบวนการของมันกันหน่อยดีกว่าครับ คือกระบวนการสร้างพิมพ์เขียวเนี่ยนะครับมันมี 5 ขั้นตอนหลักๆ เลย มันจะเริ่มจากการไปทำความเข้าใจก่อนเลยว่า ผู้เรียนต้องการอะไร สังคมต้องการอะไร จากนั้นก็ค่อยมาตั้งเป้าหมายให้มันชัดๆ แล้วก็เลือกเนื้อหาออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ พอทุกอย่างพร้อมปุ๊บ ก็นำไปใช้จริง แต่ว่าหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องมีการประเมินและปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา มันเป็นวงจรที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย และนั่นก็พาเรามาถึงประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือหลักสูตรเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่ว่ามันต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เราอาจจะมองว่าหลักสูตรเป็นเหมือนเอกสารที่มีชีวิตก็ได้นะครับ คือมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ทันกับความต้องการใหม่ๆ ของสังคมอยู่เสมอ อย่างตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากๆในบ้านเราตอนนี้ก็คือ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาสังคมที่สำคัญมากๆนี่แหละครับ คือสิ่งที่บอกเราว่าการศึกษามันต้องพัฒนาไปพร้อม ๆ กับโลกเสมอ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยว่า ถ้าเกิดว่าเราสามารถออกแบบหลักสูตรได้เองเนี่ย จะมีวิชาอะไรสักหนึ่งวิชาที่อยากจะเพิ่มเข้าไป เพื่อร่วมสร้างอนาคตกันบ้างครับ